ถ้าเราไปทำให้เง่าอุบอวบอัดปุ๋ย อัดน้ำดีๆนะส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันไม่ค่อยแก่มันจะตาย มันจะตายครับแต่ถ้าเกิดแบบแก่งๆไม่ต้องไปอัดปุ๋ยอัดอะไรมันเออมันกลับรอด มันก็คล้ายว่าเหมือนคนถ้าภาษานั่นก็คือคนทำอ่างเนาะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราอยู่ที่แปลงกบินบุรีครับแปลงนี้แปลงเช่าร้อยไร่ นะครับแปลงนี้มาปลูกอะไรกันบ้างเนี่ยโอ้โหนี่ลองดูฝั่งนี้ กำลังแห้งเหี่ยวเลยครับนี่วันที่บันทึกภาพในวันที่สิบเมษายน นะสิบเอ็ดสิ สิบเอ็ดเมษายนครับอันนี้เป็นไผ่รวกครับแต่ไผ่รวกคัดจากเมล็ดนะครับนี่ดูดิครับนี่ เหี่ยวแห้งเลยครับสิบเอ็ดเมษาแล้วก็มีร่องรอยไฟไหม้ นะครับไฟไหม้แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันมันขึ้นมาแล้วครับ คงจะไหม้เมื่อสักครึ่งเดือนที่แล้วมั้งนี่คือไผ่รวกครับแต่จากเมล็ดนะฝั่งนี้ก็จะเป็นซางหม่นครับที่เราเอาไว้ทำแม่พันธุ์อันนี้ก็ปลูกชิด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 นี่ร่องรอยการตัดเดี๋ยวไปดูกันครับ คือทำไปแล้วส่วนหนึ่งนี่นี่นี่ดูตัดด้วยเครื่องครับ ตอนนี้ใช้เครื่องแล้วเพราะว่าใช้คนนี่นะมันหนึ่งมันหมดแรงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช้า ใช้เครื่องเร็วมากเดี๋ยวไปบันทึกกันนะครับไปดูว่ามันเป็นงานยังไงนะครับอันนี้ก็ปลูกไปเรื่อยเลยฝั่งนี้เป็นเอาฟองคาเอาฟองคาสวยมากนะครับแต่เหี่ยวนะ เอาฟองคาคือไผ่ชมพูครับ นี่ แปลงนี้เอาฟองคาแปลงนู้นไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยงหวานพันคัดเลยครับอันนี้พันคัดเลี้ยงข้างบ้าน ทำไมชื่ออย่างนั้นนะเอาชื่ออย่างนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะสาธยายอีกทีเลี้ยงข้างบ้านครับกำลังได้มากำลังสวยเลยครับเลี้ยงข้างบ้าน อ่าโอเค แล้วก็มีฝั่งนี้ต่อมาครับมา นี่คืออะไรอันนี้คือไผ่ที่เราเรียกว่า Asian lemon มีกอเดียว อันนั้นคือไผ่ไผ่เลี้ยงดำครับ นะรอดอยู่แล้วไผ่นี่มันแรงมากเลยครับแล้วเดี๋ยวมาเจอมาเจออะไรรู้ไหมครับเราคัดพันธุ์ไผ่เลี้ยงครับเจอตัวเด็ดๆบานเลยครับเดี๋ยวไปดูกันแต่มาจากเม็ดแล้วนะ มาจากเม็ดแล้วอ้าวแล้วมาดูตัวนี้ครับ มาดูตัวนี้นี่ฝั่งนี้จะเป็นไผ่ไผ่ตรงจริยาครับมาจากเมล็ดนะครับดูสภาพสิครับ มันรอดได้นะไม่น่าเชื่อดูเหี่ยวอย่างนี้เลย ไผ่ตรงจริยามาจากเมล็ด อันนี้ดูครับนี่ตรงหม้อจริยานะครับดูนี่เหี่ยวแห้งหัวโตเลยนะครับแต่ก็รอดได้ นะครับนี่รอดได้ให้ดูสภาพก่อนทั่วๆไปลุงกรมฝากให้รู้จักนะครับแปลงไผ่ อ่าหนึ่งร้อยไร่อยู่ที่กบินบุรีครับสภาพหน้าแล้งวันที่สิบเอ็ดเมษายนครับสองห้าหกห้าดูสภาพทั่วๆไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวลุงกรมจะพาเจาะว่าอะไรที่เราจะมาให้รู้จักไปเดี๋ยวไปดูกัน คุณมาเริ่มยัง นี่ได้สักนี่ ได้ ไปไหนอ่ะคุณมา แปลงซางหม่นและก็แปลงผสมผสานครับสารพัดพันธุ์เลยครับสมัยก่อนนี่คือเจออะไรที่เรามีก็ปลูกไปมั่วนี่คือปัญหาเลยเวลาเราจะขุดเนี่ยนะโอ้โหเดินกันทั้งวันไม่รู้จะหาตรงไหนอ่ะแต่นี่มาเจอซางหม่นประมาณสักสามสิบกว่ากอนะครับอายุปลูกปีที่ห้าครับ นะเช่ามันปีที่เจ็ดแต่มันไม่ได้ปลูกทันทีเนี่ยผมรู้อยู่ห้าปีเต็มอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับอ่ะ มาดูที่การตัดเง่านะอ่าตอนนี้ใช้เครื่องมือทันสมัยครับ อ่าดูนะครับก็ใส่น้ำมันเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็สตาร์ทเครื่องบึ้น ขออย่างหรือเอาอีก นี่คือไผ่ที่เราตัดมาแล้วนะครับผลผลิตนะครับผลผลิตจากสวนไผ่ Nanaaphan เองนะครับอันเนี้ยรอดแน่นอนครับเพราะว่ามันมันแกร่งมันแก่แล้วแล้วก็ไม่มีปุ๋ยคือไผ่เนี่ยนะมันจะตายหรือมันจะรอดเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยนะหนึ่งตาต้องได้อย่างน้อยหนึ่งตาสองตาสามตานะครับอีกอย่างหนึ่งคือความแก่แก่นี่ก็คือตามทฤษฎีคือหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ บางคนสอนผมอย่างนี้นะซึ่งผมก็รับฟังดีคือเขาบอกถ้าเราไปทำให้เง่าอุบอวบอัดปุ๋ย อัดน้ำดีๆนะส่วนใหญ่ถ้าเกิดมันไม่ค่อยแก่มันจะตาย มันจะตายครับแต่ถ้าเกิดแบบแก่งๆไม่ต้องไปอัดปุ๋ยอัดอะไรมันเออมันกลับรอด มันก็คล้ายว่าเหมือนคนถ้าภาษานั่นก็คือคนทำอ่างเนาะเวลาไปเจออะไรอะไรที่มันต้องสู้เนี่ย มันก็เลยจะไม่ค่อยอันนี้เป็นเป็นความคิดของลุงนะมันน่าจะจริงบ้างเหมือนกันมั้งนี่อันนี้ก็คือวันวันหนึ่งนะตอนนี้เราใช้เลื่อยครับใหม่ๆเราไม่ใช้เลยเราก็มองว่ามันช้าและอย่างคนมันไม่ไหวอะนะครับซึ่งเราดูแล้วแบบนี้ก็โอเคครับ อ่าลุงกลมก็ฝากให้รู้จักครับการทำเง่าไผ่ซางหม่นครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ